ทักทายใส่กินใส่แซ่บจ้า มื้อนี้มากินปู โอ้ย ตกซ้ำ ปูม้า นึ่ง น้ำจิ้มแจ่ว เสียดาย เสียดายหยังวะติ <coughs> เลือกผิด อัน มันฝ่อหลายกว่าแหม เสียดาย ของแซ่บก็สิกินยากจักหน่อย ของ เออ มันฝ่อ ซื้อมาแล้วก็ต้องกิน บ่แม่นถูกถูกเดะ บ่คือบ้านเราเด้อ บ้านเราเทิงสด เนื้อมันก็สิหวาน มันก็สิฉ่ำเนาะ อันนี้เราได้กินแต่ช่องแข็งแล้วจ้ะ เนี่ย เสียดายเลยมันฝ่อ อยู่ในช่องแข็งโดนบ่ <coughs> กินพอหายอยาก เพราะว่าที่ให้แซ่บไปเลยก็บ่ได้เบิ่งในเนื้อมันฝ่อ แต่ก็กิน กินรสชาติ รสชาติปู คือฮอดเมืองไทยเราค่ะ จักยามใดดอกสิได้เมือ เมือสิกินแซ่บแซ่บอาหารทะเล ตอนนี้กินอาหารแช่แข็งไปก่อน อืม ค่ะ เสียดายเนาะ บ่แม่นราคาถูกถูกเดะค่ะ กล่องหนึ่งถ้าปีตีเป็นเงินไทยก็สี่ห้าร้อยพู้นน่ะ <coughs> บ่แม่นสิโชคดีเสมอไปเด้ที่ว่าเจอกล่องที่ว่าเนื้อเต็มน่ะ ก็เลยกินเอารสชาติน้ำมันนั่นนะ ปูม้าจ้ะ ส่ำนี้ละ